เฮ้ย แมว วิ่งผ่านกล้อง
เฮ้ยมันมันจะแดกหัวกูไหมเนี่ย
ว่าไงซันเดย์จะออกกล้องเหรอ วันนี้ผมก็สั่งอะไหล่มานะครับผมก็ เป็นอะไหล่เวฟนะ ก็ทางร้านของร้านเอ่อ ร้านที่ผมสั่งเป็นของโกเมดนะครับของ Honda นะครับก็เป็นอะไหล่ของเวฟนะก็เขาก็มีหมายเหตุในการสั่งนะว่ามีระบุว่ายังไงบ้างอ่ามีโปรดถ่ายวิดีโอตอนเปิดกล่องพัสดุ เมื่อได้รับพัสดุโปรดถ่ายวิดีโอขณะเป็นเปิดกล่องพัสดุเพื่อ ใช้เป็นหลักฐานในกรณีเคลมสินค้าหากไม่มีหลักฐานงดเคลมทุกกรณีนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะก็ ก็ผมสั่งเป็นเอ่อดุมสเตอร์นะ เออมีแมวมานอนข้าง
เฮ้ยตัวเหี้ยแล้วน่ะ
ดุมสเตอร์ ก็ เพราะว่าคือผมอ่ะผมก็โมโหนะโมโหจริงแบบเราไปซื้ออะไรเงี้ยบางทีไปร้านเงี้ย ร้านอะไรบางร้านนะผมพูดเข้าว่าบางร้านนะ คือไม่ค่อยขายอะไรแท้แบบมีในสต็อกเท่าไหร่อ่ะ คือมีแต่เทียมอย่างเดียวเทียมอะไรก็เทียมเกือบเทียมเกือบเยอะเยอะมากจนแบบมันน่ารำคาญอ่ะคือแบบ คือราคาอะไหล่แท้มันก็เท่ากับเทียมแล้วแบบชุดเนี้ยที่ผมสั่ง คือตอนแรกผมถามแท้ร้านนั้นอ่ะเขาบอกว่าประมาณเจ็ดร้อยอันนี้ผมได้มาเนี่ยคือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทรวมส่วนมีส่วนลดให้ด้วยนะโกเมมีส่วนลดให้ด้วยของแท้ด้วยเบิกก็ใช้เวลาในการเบิกนี่ก็ถือว่าไวนะ เขาใช้เวลาเบิกสามวันแต่ที่จริงของเบิกแป๊บเดียวก็ได้มาแล้วแล้วก็เสร็จปุ๊บก็มาส่งเลยก็เตือนตีไปประมาณสักสามสามถึงสี่วันประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยคือผมก็หัวเสียเรื่องอะไรว่ามันแบบ
เหนื่อยใจจริงมึงเห็นปืนกูไหมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวโดนคัตเตอร์บาดเอ๊ะไอ้นี่นี่ แมวก็ซนอีกแล้ว ก็ คือปวดหัวเนี่ยเรื่องเรื่องอะไรเนี่ยที่แม่งแบบเจอทีแม่งแบบ เฮ้ย ทำไมแม่งขายแต่เทียมอย่างเดียวไม่มีแท้เลยหรือไงวะอะไรเงี้ยคือแบบ ขายแต่เทียมเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาพาไป ซื้อตลับลูกปืนนะลูกปืนเผื่อใครจะสนใจไปเปลี่ยนลูกปืนแผงคอ ปืนล้อหน้าปืนล้อหลังเงี้ยแบบคือเปลี่ยน เปลี่ยนไปหรือไปซื้อลูกปืนมาใส่เครื่องอ่ะ คือมันมันโอเคกว่าเว้ยคือแบบผมจะบอกตัวเนี้ยอยู่ยี่ห้อนึงว่ามันโอเคอึกถึกทนดีกว่าลูกปืนศูนย์ที่เราเบิกกันเนี่ยผมว่ามันดีกว่าแน่นอนครับคือร้านอ่ะผมก็ไปถามร้านปุ๊บร้านบอกอุ้ยพวกร้านรถซิ่งเขาชอบมาเบิกที่นี่กันจะตายมาซื้ออย่างเงี้ยโอ้แปลว่าชัดเลยแปลว่าของดีเราเจอของดีให้ละอืม ก็ผมจะบอกเป็นบางส่วนไปอันนี้อันนี้มามาเปิดกันเลยดีกว่า ก็ ชิบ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 ถือว่าเขาทำแน่นหนาดีนะ เทปไม่มีจุดไหนที่แอบเปิดแล้ว อ่ะโอเค ปั๊บ เมื่อกี้ผมหยิบมาดูนี่นะไม่หยิบมาดูว่าเออตรงไหนมันไอ้นี่หรือเปล่า มีรอยเปิดไหมรอยเปิดเปิดด้านล่างลืมดู นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย คัตเตอร์จะโดนมือ จะโดนโดนหน้าลูก เอ้ย เด็กๆจะดื้อได้ไหมเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยพ่อทำงานนะเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ เปิด ก็ผมจะสั่งมี น็อตด้วย น็อตสเตอร์น็อตน็อตสเตอร์ สี่ตัวหนึ่ง อ่ะครบ หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัว ของ Honda น็อต Honda จะดีแหละอย่างหนึ่งคือมันเป็นเกลียวที่แบบเป็นถามว่าตัวนี้มันก็ดีอย่างหนึ่ง น็อตสเตอร์ คือตัวที่ผมซื้อมาแม่งห่วยแตกมากน็อตนั้นอะเพราะว่าน็อตเดิมมันอะมันรูดไง ก็เผลอไม่ได้สั่งเฮ้ยอย่าตีกัน แมวตีกัน อ่ะในเช็คของนะโอเคครบสี่ตัว นะตรง สี่ตัว อ่ะแล้วก็ อืมอืมอืม <laughs> มา นี่ชุด แปลงสเตอร์หลังแป้นสเตอร์หลังอ่ะ โอเค โอ้ ใครโทรใหม่เนาะ ก็จะมีสติ๊กสติ๊กเกอร์บอกถึง ร้านนะครับบอกถึงบริษัทที่สั่งเนาะ ก็ประมาณนี้ แมวผมปวดเหลือเกิน ฮัลโหล
What? What the fuck?
โทรมาได้จังหวะเหมาะกำลัง
ฮัลโหล
ถ่ายวิดีโอเปิดกล่องอยู่เลยเนี่ย ว่า
เปิดกล่องเหรอ
ดุมสเตอร์มาแล้วอืมใช่
อ๋อเปิดกล่อง เออเฮ้ยผมหน่อย
ว่า
คุณสนใจเที่ยวไหมครับ
เที่ยวไหนอีกแล้วเที่ยวไหนอีก
ครับวันนี้เบล
วันนี้อะไรเฮ้ยอย่าพังกล่องเว้ยไอ้หนู เนี่ยนะครับ อ่ะไหนมาแล้วดุมสเตอร์ ได้อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยมันก็ได้ เออเนี่ยประมาณนี้ของแท้ปะเนี่ยแท้ดิ
เยี่ยมแพ้กว่านี้ไปขโมยในสวนฮอนด้าแล้ว
โอ้ยสัส
<laughs> แท้กว่านี้กูขโมยรถแท้แล้วนะเนี่ยโอเคตรงตรงรุ่น ตรงรุ่น
โอ้มาหมดแล้วถูกไหม
เออ ตรงรุ่นโอเค นะ นี่ดุมสเตอร์สามารถที่จะใส่ทั้งล้อแม็กกับล้อซีกได้นะครับทุกคน มันก็ใส่ได้หมดแหละ แล้วก็ รู้สึกว่าน่าจะไป เดี๋ยวต้องไปนี่ อุ้ยอุ้ยตายแล้ว อุ้ยชุบ โอเค เสา เนี่ยของผมเสาพวกเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปวิดีโออีกทีนึง เสาพวกเนี้ยผมแม่งเรียบร้อยหมดแล้ว คือรูดแล้วก็หลุดออกมาเนี่ย ไปตีกับสวิงอาร์ม แหกหมดเลย อ่ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยตัดภาพไปใส่เลย ตรงรุ่นเรียบร้อย โอเค จบ ขอบคุณครับ